มาออกแล้วครับอะไรนำครับ
มาทดสอบในเที่ยวแรกโทมาดี้เป็นตัวนำคู่กับไฟเกินวีรยา เอาละครับเดี๋ยวจะถึงป้าย4ขณะนี้ไฟเกินผ่านขึ้นนำ ตามด้วยสอนเทพขณะนี้สอนเทพคู่ขี้กับไฟเกิน ธิดาอุดมด้านนอกขยับขึ้นมานะครับที่โค้งป้าย3ก็ไปถึงป้าย3ในขณะนี้นะครับธิดาอุดม บีไนคู่ขี้สูสีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเลี้ยวโค้งกำลังจะออกทางตรงขณะนี้ธิดาอุดมเป็นตัวนำ บีไนผ่านขึ้นนำนะครับ บีไนสอนเทพ หน้าตรงพื้นสนามนุ่มและลื่นนะครับขยับกันหน่อยกรรมการจับเวลานะครับ ขณะนี้บีไนเป็นตัวนำสอนเทพนะครับเร่งขึ้นมาต้องขยับนะครับไฟเกินเร่งขึ้นมานะครับขณะนี้ไฟเกินเร่งขึ้นมาแซงขึ้นนำขณะนี้ไฟเกินเป็นตัวนำบีไนนอนทางนอกไฟเกินบีไนสอนเทพ ซีไซ ไฟเกินแรงขึ้นมาโทมาดี้ บีไน และซีไซ เอาละครับมาทดสอบในเที่ยว 2ออกซองสตาร์ทขณะนี้กัปตันเคพุ่งขึ้นนำตามด้วยจูเลียต
มาออกแล้วครับ
ขวัญใจเชียงใหม่บูกาติด้านนอก โกลเด้นเบล ที่โค้งป้าย4นะครับกัปตันเคเป็นตัวนำตามด้วยขวัญใจเชียงใหม่ด้านนอกโกลเด้นเบล จูเลียตนะครับ บูกาติเอาละครับกำลังเลี้ยวโค้งออกทางจะออกทางตรงขณะนี้นะครับ กัปตันเคยังคงเป็นตัวนำตามด้วยขวัญใจเชียงใหม่นะครับโกลเด้นเบลด้านในทางในจูเลียตเร่งแรงแซงขึ้นมานะครับน้องๆต้องขยับกันหน่อยกรรมการจับเวลานะครับเลี้ยวโค้งออกทางตรงขณะนี้นะครับด้านในจูเลียตนะครับด้านนอกยังเป็นตัวนำกัปตันเคเป็นตัวนำนะครับกัปตันเคจูเลียตด้านนอกขวัญใจเชียงใหม่โกลเด้นเบล เอาละครับ ขณะนี้กัปตันเคนำรอยตัวออกมาตามด้วยโกลเด้นเบลขวัญใจเชียงใหม่ กัปตันเคเป็นตัวนำนะครับทัดคาเลตตัวที่4ที่5นะครับผ่านสอบขึ้นไปเล่นกันหน่อยนะครับกัปตันเคโกลเด้นเบลขวัญใจเชียงใหม่สกาเลต จูเลียตและป้อมกริด ครับมาทดสอบเที่ยวที่3โดดซองสตาร์ททีรามิสุพุ่งทะลุขึ้นไปนำตามด้วยฟ็อกซี่เลดี้มโนธรรม
หมาออกแล้วครับ
เอาละครับ ที่โค้งป้าย4ขณะนี้นะครับทีรามิสุเป็นตัวนำด้านนอกมโนธรรมฟ็อกซี่เลดี้ดับเบิลคลิก และเจเล่อนงวดี ป้าย3ขณะนี้นะครับคู่ขี้สูสีกันมากนะครับ ทีรามิสุเป็นตัวนำ เอาละครับเลี้ยวโค้งออกทางตรงนะครับฟ็อกซี่เลดี้เริ่มแรงขึ้นมาด้านใน ฟ็อกซี่เลดี้นะครับ double kick ด้านในนะครับน้องๆต้องขยับกันหน่อยกรรมการจับเวลาระมัดระวังด้วยนะครับสนามลื่นด้านใน double kick นะครับด้านใน double kick ด้านนอกครับ ฟ็อกซี่เลดี้ด้านใน double kick นะครับฟ็อกซี่เลดี้ด้านในทีรามิสุมโนธรรมฟ็อกซี่เลดี้ด้านใน double kick ฟ็อกซี่เลดี้ฟ็อกซี่เลดี้เป็นตัวนำฟ็อกซี่เลดี้เป็นตัวนำตามด้วย double kick นะครับฟ็อกซี่เลดี้ double kick ตาลเงิน มโนธรรมทีรามิสุ
มาออกแล้วครับอะไรนำครับคุณสันติ
ครับมาทดสอบในเที่ยวที่ 4 โดดซองสตาร์ทแล้วแซนดี้บิกินเป็นตัวนำตามด้วยต้นกล้าเอ็กเพรสเวย์ แซนดี้บิกินเป็นตัวนำเอ็กเพรสเวย์เร่งแรงแซงขึ้นไปโค้งป้าย 4 ขณะนี้นะครับแซนดี้บิกินเป็นตัวนำตามด้วยเอ็กเพรสเวย์ต้นกล้า เอาละครับโค้งป้าย 3 ขณะนี้เอ็กเพรสเวย์ผ่านขึ้นนำตามด้วยด้านในนะครับแซนดี้บิกินแยงกี้นะครับ ซับอุทัยเลี้ยวโค้งกำลังจะออกทางตรงนะครับน้องๆถ้าได้ยินขยับเร่งกันนิดกรรมการจับเวลาระมัดระวังสนามลื่นด้านนอกเอ็กเพรสเวย์เป็นตัวนานตรงกลางแซนดี้บิกินด้านในแรงขึ้นมา ซับอุทัยต้องขยับกันหน่อยนะครับตีกันหน่อยนะครับเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินนะครับเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินคู่ขี้สูสีกันต้นกล้าตัวที่3นะครับ เอาละครับแซนดี้บิกินด้านในเอ็กเพรสเวย์ด้านนอกเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินเอ็กเพรสเวย์แซนดี้บิกินต้นกล้าผู้การหล่อและแยงกี้ตามด้วยกล้าวหน้า ครับมาทดสอบในเที่ยวที่ 5 พร้อมออกจากซองสตาร์ทครับ มาออกแล้วครับขณะนี้
อะไรนำครับ
ดวงวินวินเป็นตัวนำคู่กับ I Love You รังรัก ซันชายเดย์ที่โค้งป้ายสี่ขณะนี้ ดวงวินวินเป็นคู่นำกับ I Love You ซันชายเดย์รังรัก เดียฮันน่าโค้งป้าย3ขณะนี้ด้านนอกดวงวินวินเป็นตัวนำตามด้วย I Love You รังรัก ซันชายเดย์ และเดียฮันน่าเลี้ยวโค้งกำลังออกทางตรงผู้ขี่ต้องขยับกันระมัดระวังนะครับกรรมการจับเวลานะครับเร่งกันหน่อยขณะนี้ดวงวินวินเป็นตัวนำคู่กับ I Love You รังรักเริ่มแรงแซงขึ้นมาทางใน เอาละครับขณะนี้นะครับไอเลิฟดวงวินวินเป็นตัวนำคู่กับไอเลิฟยูตรงกลางลังลักด้านในขณะนี้ดวงวินวินเป็นตัวนำนะครับตามด้วยไอเลิฟยูลังรักเดียฮันน่าขณะนี้ดวงวินวินเป็นตัวนำต้องเร่งกันหน่อยนะครับดวงวินวินตัวนำนะครับลังรักด้านใน ดวงวินวินลังรักเดียฮันน่าเริ่มแรงขึ้นมาดวงวินวินเดียฮันน่า เป็นกลุ่มเข้าป้ายกันไปนะครับ
ทันใจเด
เอาละครับมาทดสอบเที่ยวที่ 6 โดดซองสตาร์ทแล้วครับ ขณะนี้มงคลประชาเป็นตัวนำตามด้วยสมโชคโกลเด้นฮอร์ส ที่ป้าย 4 ขณะนี้นะครับมงคลประชาเป็นตัวนำตามด้วยโกลเด้นฮอร์สสมโชคดวงจันทรา เอาละครับผ่านป้าย 4 ไปแล้วนะครับกำลังเลี้ยวโค้งออกทางตรงมงคลประชาเป็นตัวนำตามด้วยโกลเด้นฮอร์สสมโชคเผือกสยามเร่งขึ้นมา เอาละครับขณะนี้นะครับเลี้ยวโค้งออกทางตรงมงคลประชาเป็นตัวนำตามด้วยโกลเด้นฮอร์ส สมโชค ดวงจันทราเผือกสยาม เลี้ยวโค้งออกทางตรงผู้ขี่ต้องเร่งขยับกรรมการจับเวลานะครับระมัดระวังด้วยสนามลื่นขณะนี้มงคลประชาเป็นตัวนำนะครับโกลเด้นฮอร์ส สมโชคลอยตัวกันออกมามงคลจันทรามงคลประชานะครับโกลเด้นฮอร์ส สมโชคดวงจันทรา มงคลประชาเป็นตัวนำนะครับตามด้วยโกลเด้นฮอร์สสมโชค และกลุ่มหลังนะครับไว้ลายเคโชคชัยเผือกสยาม กลับมาทดสอบในเที่ยวที่ 7 โดดซองสตาร์ทไปแล้วนะครับขณะนี้มูลิเวอร์เป็นตัวนำตามด้วยวิกตอเรีย มิงเบรไล เอาละครับบุญคุณเสผ่านขึ้นนำที่ป้าย 4 บุญคุณเสมิงเลไลพอใจ ขณะนี้บุญคุณเสเป็นตัวนำนะครับตามด้วยมิงเรไล พอใจ มูลิเวอร์ สตินแมน เลี้ยวโค้งออกทางตรงนะครับขณะนี้มิงเลไลผ่านขึ้นนำคู่ขี้กับ พอใจ ขณะนี้พอใจเป็นตัวนำคู่กับมูลิเวอร์มิงเลไลเลี้ยวโค้งออกทางตรงผู้ขี่ต้องขยับกรรมการจับเวลานะครับ เร่งด้วยนะครับเร่งด้วยนะครับขณะนี้มิงเลไลผ่านขึ้นนำนะครับมิงเลไลเป็นตัวนำตามด้วยพอใจตรงกลางด้านนอกสตีลแมนแรงขึ้นมามิงเลไลนะครับมิงเลไลเป็นตัวนำมิงเลไลเป็นตัวนำสตีลแมนพอใจด้านในขยับขึ้นมาวาเลนไทน์ขณะนี้มิงเลไลเป็นตัวนำนะครับสตีลแมนด้านนอกวาเลนไทน์ด้านในพอใจที่ 4มูลิเวอร์ที่ 5 และชัยเปรมปีที่ 6 ครับ
ตัวนำมาสีเสื้ออะไรครับ